หัวใจที่มีธรรมนั่นแหละคือหัวใจของพุทธะ แม้จะไม่ได้เคยเห็นพระพุทธเจ้าว่าหน้าตาเป็นยังไง แต่เมื่อใดที่เราเข้าใจธรรมของพระองค์ เท่ากับเราได้เดินตามพระองค์เลย หัวใจเรากับหัวใจของพระพุทธเจ้าเป็นหัวใจอันเดียวกัน หัวใจเรากับหัวใจของพระอรหันต์เป็นหัวใจอันเดียวกัน แล้วเราจะต้องการเศษอิฐเศษปูนอะไรเล่า ผู้ใดเห็นธรรมชาติตามความเป็นจริงเห็นสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วดับไป ด้วยหัวใจจริงๆแล้ว ผู้นั้นจะไม่ยึดถือวัตถุใดๆในโลกว่าเป็นที่พึ่งเลย กล่าวคือนั่นแหละเป็นพระโสดาบัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้จะหายไปจากหัวใจของพระโสดาบัน เมื่อจิตของผู้ใดได้เข้าสู่กระแสนี้ ท่านจะไม่ถือเครื่องรางของขลัง ท่านจะไม่ถือสิ่งใดว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย ท่านจะเห็นแต่ธรรมชาติ อันเกิดแต่เหตุแล้วตั้งอยู่ไม่นานก็ดับไป จะเป็นอิสระจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่คือหัวใจของพระโสดาบัน